ต้นนี้แหละครับต้นนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็ได้สัก200
200เนาะ
ครับต้นนี้ได้ไหมเอาได้ก็เอาด้วย
ครับ ครับ
แต่ฟอร์มใช้ได้อยู่
ต้นไหนสวยๆแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋ออยู่ที่ไลฟ์สไตล์เราแล้วล่ะครับเพราะว่าเราชอบไม้สไตล์ไหน
<laughs> ครับผมชอบเป็นแบบว่า รากตะขาบอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันทำเป็น
ทำได้ไหม
อันนี้มันทำเป็นทรงสามราก กี่รากวะเนี่ย อันนี้สามรากเอง แต่มันเป็นทรงแบบทรงยืนๆเนี่ย
อ๋อดินยืนใช่ไหม
ยืนฮะแต่มันเป็นไม้ลักษณะไม้ทรงใหญ่นะเนี่ยมันจะต่อไปตรงนี้มันจะใหญ่มากนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วกิ่งมันจะเป็นพวกกิ่งสั้น
กิ่งสั้นใช่ไหมครับ
ใช่กิ่งสั้นต้นใหญ่
เป็นแบบทรงพุ่มอะครับใช่ไหม
ก็เป็นสายพันธุ์อ้วนนะไม่ถึงว่าอ้วนแต่ว่ากิ่งไม่ค่อยยาว
ครับ
ครับ เนี่ย
อืม
แต่สวยอยู่อนาคตนะแต่ต้องใจเย็นๆ
ครับ
อย่าให้แต่กิ่งอย่าเป็น
เลี้ยงประมาณกี่ปีครับถึงจะใหญ่
ไหนฮะอ๋อจริงๆเลี้ยงอีกสักปีหนึ่งโอ้มันก็ใหญ่แล้วนี่
ใหญ่ เหรอฮะ
ประมาณเนี้ยสักอีกสักปีหนึ่งนะเปลี่ยนเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนปุ๊บมันโต
ครับ ครับ
ประมาณนี้ก็ปีหนึ่งก็ได้แล้ว
ครับ
ถ้า2 ปีก็เนี่ย
ครับประมาณนี้เลย
ครับแต่ถ้าผมเลี้ยงนะอีก1 ปีข้างหน้าถ้านับไปอีก1 ปีผมจะเลี้ยงได้ประมาณนี้
อ๋อ
ครับผมจะใส่กระถาง15ขึ้นไปเลยได้แล้ว
ครับ
ครับ12 นิ้วอีกทีหนึ่งแล้วก็15 นิ้ว
ครับ
แค่นั้นแหละ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรเนี่ยครับนี่
โตเร็ว อันนี้อาราเพราะอารา
อารามิคัม อืม มันมีกี่สายพันธุ์ครับที่นี่
โหเยอะอยู่อารานี่มันก็จะมีชื่อย่อยๆไปเยอะแยะเลยนะ
เยอะอยู่เนาะ ครับ
พวกใหม่ๆมันก็มาเยอะอยู่ก็มีเยอะอยู่
ครับ ครับอย่างนั้นผมดูเป็นต้นนี้แล้วกันเนาะผมจะได้เอาไป
เยอะ ครับครับ ได้เลย
เพาะ ไปปลูกดูว่ามันจะโตมามันจะสวยแค่ไหน ครับประมาณสัก2 ปี3 ปี
ปลูกหาซื้อแม่พันธุ์ไว้เลย
ครับ
ไม่ถึงว่าไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่
นี่แหละ ครับไม่ต้องใหญ่ครับ
ก็เก็บไว้ก็เลี้ยงไว้เพื่อเก็บเมล็ดอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ศึกษาเรื่องการเขี่ยฝัก
ครับ
แค่นั้นเองก็ได้เมล็ดมาแล้วก็เพาะไปโอ้เพิ่มจำนวนแป๊บเดียว
ครับ ครับ ครับ
2 ปีนี่ก็โอ้น้อย
อ๋อ
ไม่ต้องถึงหลายปีหรอก
ครับ
ปีหนึ่งก็เริ่มแล้ว
ครับ
เพราะบางทีต้นแม่พันธุ์ไม่ต้องใหญ่
ครับ
จริงๆไม้ไซส์ประมาณนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ได้หมดแล้ว
ประมาณนี้เนาะ
ใช่เพราะมันสามารถติดฝักได้เยอะแยะ เยอะแยะ แล้วก็คัดต้นสวยๆเก็บไว้
ผมอยากเอาต้นแบบว่าแพงๆไปอ่ะเพราะว่ามันอยากได้ต้นประมาณนี้เอาไปปลูก
โอ้ไม่จำเป็นต้องซื้อต้นแพงหรอก
ครับ ครับไม่ต้องเอาต้นใหญ่
บางทีมันฟอร์มสวยก็จริงมันอยู่ที่การเลี้ยง
ใช่ครับ
แล้วก็สายพันธุ์ก็สำคัญแต่ว่าการเลี้ยงก็สำคัญมาก
ครับ ใช่ครับ
บางทีพันธุ์อย่างดีมันก็ไม่ใช่ว่าจะสวยหรอก
ครับ
เลี้ยงไม่เป็นมันก็ขี้เหร่เหมือนกันแหละ
ใช่ งั้นผมเอาต้นนี้หนึ่งต้น ครับเดี๋ยวเลือกอีก
ดูเลยครับดูเลย
ครับเลือกอีกว่าจะเอาต้นไหนพอที่จะ
ฝั่งนู้นน่าจะมีสวยๆบ้าง
มีส่วนลดบ้างไหมครับหรือว่าราคานี้เลยครับ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวจะใช้กี่ต้นเดี๋ยวผมดู
ครับ ครับ
ก็ดูต้นที่เราชอบเลย ต้นไหนราคาไม่สูง
ไม่ต้องต้นใหญ่มากอะพี่ประมาณนี้ครับราคาเท่าไหร่เนี่ยครับนี่
ต้นไหน
ประมาณนี้ครับประมาณไซส์
ลองชี้ต้นนะเพราะว่าบางต้นมันก็จะมีราคาบางต้นก็ธรรมดา
ตัว
ต้องชี้ดู
สูงสูงอะตัวสูงกว่าเพื่อนใช่ครับตัวนี้
นี่เหรอ ดูทรงอ่ะ ไม้มีแผลโดนแดด อันนี้ถ้าได้ก็150นะถ้าต้นนี้เพราะว่ามันมีลักษณะพิเศษ
อ๋อเป็นยังไงครับตัวนี้
ใช่ครับ ก็มันเป็นลักษณะทรงมันเป็นทรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ทรงแท่งทรงต้นออกมาเนี่ยมันเป็นลักษณะทรงต้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ปกติมันก็จะเตี้ยๆลงมาใช่ไหม
ครับ
ต้นมันจะสั้นๆแต่อันนี้มันจะยาว
ครับ
เอกลักษณ์ของเขาอย่างนี้
อืมเอกลักษณ์ตัวนี้ก็สวยนะ
ก็สวยอยู่
ตัวนี้
แต่แล้วแต่ชอบนะ แต่เพราะว่าโตไปมันจะมี
แล้วแต่ชอบเนาะ
body เยอะ
ครับ
มันจะมีทรงต้นมันจะไม่สั้น
ครับ ครับ
มันจะมี shape เบา
ครับ
แล้วแต่ชอบนะ เห็นไหม150อันนี้
50อันนี้ก็สวย
แต่รากยังไม่ได้ทำนะเป็นรากเดิมอยู่นะ
อ๋อรากเดิมใช่ไหมไอ้รากที่ทำแล้วอ่ะมันเป็นแบบไหนครับ
ใช่ไม่ใช่รากที่ตัด รากทำแล้วมันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น8 นิ้วขึ้นไปคือไซส์อย่างนี้ขึ้นไป ไซส์อย่างนี้ขึ้นไปนะฮะ
ครับ
ถ้าไซส์6อย่างนี้จะยังไม่ได้ทำราก
อ๋อ
ครับยังไม่ทำรากนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าไปต้องทำรากนะไม่งั้นมันก็ไม่สวย
ตัวนี้ใช่ไหมครับผม
ต้องตัดทำรากอีก
ครับ สองต้นขอเป็นสองต้นแล้วกัน ครับ <laughs> เดี๋ยวผมมาเอาอีกครับผม
อันนี้บอกเท่าไหร่นะ 200 200 300เอาไปแค่นั้นแหละ
300เนาะ
300 ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
โอนได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยโอนทีหลังเนาะ
ได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน
ต้นโอ้ต้นนี้ไม่ได้ขายด้วยมาแอบซ่อนไว้ตรงนี้
ครับ สอง ตัวนี้ก็สวย
อันนี้ไม่ได้ขาย อันนี้ใบทองมีอยู่ต้นเดียว
ตัวนั้น ไม่ขายใช่ไหมฮะ
อันนี้เก็บไว้ดูฮะ
ครับ
บางทีเราก็ปลูกอย่างนี้ฝังไว้ก็จริงๆว่าจะถอนเพราะว่าไอ้นี้ตอนที่ผมตัดตั้งแต่เล็กๆนะ
เออ ครับ
แล้วก็ไว้อย่างเงี้ยจริงๆเขาต้องถอนไปทำรากแล้วอันนี้มันใหญ่เกินไปแล้วไม่มีเวลาดู
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยพวกนี้ต้องถอนหมดแล้วนะเนี่ยมันใหญ่หมดแล้วเนี่ยฟอร์มเสียมันเสียฟอร์มหมดแล้วเนี่ยเสียทรงหมดแล้วเนี่ย
อืม เหรอครับอันนี้คือเราต้องไปตัดใหม่
ต้องตัด ต้องถอนแล้วก็ไปใส่กระถาง8หรือ11แล้วเนี่ยเพราะว่าต้นมันไม่ใช่ละ
ต้อง ครับ อันนี้คือมันแย่งอาหารกันนะมั้ง
มันโตแล้วมันโตเกินอายุแล้ว
ครับ
มันต้องถูกถอนไปตั้งนานแล้ว
ครับ
ไม้มันไม่ได้ทำนี่เวลาทำผมมัวแต่ไปดูตรงนั้น นี่ก็แกรนหมดแล้วต้องถ่ายออกหมดอันนี้ก็ยืดแล้วเห็นไหมเนี่ยต้องตัดทดเห็นไหมที่ผมตัดทดเพราะมันเป็นอย่างนี้เห็นไหม
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อมันจะใหญ่
ใช่จริงๆไม้เวลาเราไปวางบางทีไปโดนร่มมากไปหรือว่าเจอหน้าฝนหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะยืดแล้วไม้สายพันธุ์ไม่บางตัวมันกิ่งมันยืด
ครับ
การแก้ก็คือต้องตัดทดเพื่อสร้างพุ่มใหม่ ครับ
อ๋อครับ
เพื่อสร้างพุ่มใหม่เพราะว่าบางสายพันธุ์มันยืดจริงนะ บางสายพันธุ์มันก็ไม่ยืดนะบางสายพันธุ์มันก็สั้น เนี่ยพวกอาราเงี้ย บางต้นมันก็สั้นเพราะว่า อย่างนี้ก็เริ่มจะยืดแล้ว เนี่ยวางก็เบียด
ตัวนี้ใช่ไหม อืม
มันคือทรงไม่ได้นะเนี่ยทรงไม่สวยเนี่ยเพราะว่าวางเบียดเนี่ยเบียดกันมาก
ครับ ครับ
ต้องเว้นพื้นที่ว่างเพราะว่าเวลาเราวางจริงต้องมีแสงส่องผ่าน
ต้อง
เพราะไม่งั้นไม้มันพยายามแข่งกันยืดแล้วมันเสียทรง
อ๋อ ครับ
อันนี้เสียทรงนะ ฟอร์มเสียเนี่ยเพราะว่ามันอัดกันอยู่ นี่อัดกันอยู่อันนี้ฟอร์ม
อันนี้ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่
อันนี้ถ้าเต็มก็ต้องเปลี่ยนนะถ้าอย่างนี้ก็อาจจะต้อง
ผมว่าใกล้เต็มแล้วแหละเนี่ยอีกนิดเดียว
ใช่เพราะว่าถ้าเต็ม เนี้ยก็เปลี่ยนออก
อืม
เพราะว่ารามันโตไวมันกินอาหารเก่ง
ครับ
ครับแต่เวลาเราวางเนี่ยอย่าไปวางอย่างนี้เหมือนผมนะ
ครับ
ต้องมีพื้นที่สำหรับ เว้นนะ ต้องมีพื้นที่ห่างหน่อย ใส่อย่างนี้มันก็ทำให้มันยืดฟอร์มนี้
ครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าขายจริงๆนี่ ต้นประมาณสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยว
ต้นไหนฮะ
เนี่ยประมาณนี้
นี่เหรอ
ครับ
ต้องดูฟอร์มไม้ครับ ก็ประมาณ 300-400อะไรประมาณนี้ครับ
300 400
ครับ ครับประมาณนะ
เราต้องไปตัดทดกิ่งใหม่ไหมฮะตัวเนี้ย
ฟอร์มนี้ผมถ้าเป็นผมต้องตัดทดครับผมต้องสร้างกิ่งใหม่เพราะว่ากิ่งข้างมันไม่ได้แล้วมันเสียทรงแล้วนี่กิ่งนี้มันยาวแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าถ้ายาวต้องเป็นกิ่งนี้นะ
อ๋อ
กิ่งนี้มันไปแล้วไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วต้องตัด
ครับ
นี่ต้องรีบตัดแล้วนี่ไม่ได้แล้วเพราะมันเข้าฝนอย่างนี้ด้วยมันจะยืดเร็วฟอร์มจะเสียเลย
อืม
อันนี้ก็ต้องตัด อันนี้ก็ตายเยอะๆเลยต้องเอาออกนะพี่
อ๋อตัด ครับ
เอาออกเลยเด้อพวกนี้ไม่ต้องเก็บไว้
อันนี้มันตายเพราะอะไรเนี่ยหรือว่าเป็นกระดิน
อันนี้คือมันมีปัญหาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เจอตอนที่เขาตัด ถอนไปตัดแล้วก็ปลูกแล้วก็ดินที่ผสมเนี้ยไม่แน่ใจว่า
ครับ
มันมีความเค็มมากไปหรือเปล่าเช่นปุ๋ยคอกหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ด้วยนะฮะแล้วก็ระบบรากเจอความชื้นฝนตกติดกันก็เน่า
ปกติก็ใส่ปุ๋ยอะไรฮะนี่แบบนี้
จริงๆก็ปุ๋ยคอกธรรมดาเนี่ยปุ๋ยขี้วัวเก่านะ
อ๋อ ครับ
อันนี้มันน่าจะเนี่ยมันปัญหามันมาจากตอนที่ฝนตกหนัก
ครับ อ๋อ
ธรรมดาฮะพวกนี้ถ้าจัดการไม่ได้แล้วดินถ้ามีความชื้นสูงก็เป็น
ครับ ครับอันนี้มันพวกปุ๋ยพวกออสโมโคสพวกนี้มัน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมใส่ได้
ว่าสุขไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปุ๋ยคอกมากกว่ามันจะเป็น
ครับ
ปุ๋ยคอกแล้วก็วัสดุปลูกมันอาจจะแน่นไปที่เราต้องสังเกตนะ
ครับ มันก็เลยเน่า
มันมีความชื้นคือมันมีความชื้นสูงไง
เน่าราก อ๋ออย่างงี้
ประกอบกับถ้าฝนตกมามันก็เกิดได้
ครับ
ฝนตก เพราะดินระบายน้ำไม่ดีอย่างดินเนี่ยเห็นไหม
มันตกมาก็เน่าเลยเนาะ
ดินแน่นๆเงี้ยคือมันมีความชื้นสูงไป
ครับ
ดินดีนะแต่มันชื้นไป
เนี่ยอันนี้ก็ใส่ปุ๋ยนั่นนี่เนาะ
ออสโมโคสต้องใส่อยู่แล้วฮะ
ปุ๋ย อ๋อใส่
ห้ามขาดครับต้องใส่
ครับ
น้อยก็ไม่ได้ด้วยนะใส่สองชั้นนู่น
สองชั้นชั้นแรกกับชั้นที่สอง
ชั้นล่างชั้นบนอีกสองชั้นเลยไม่ต้องเสียดาย
อืม ครับ
แต่ก็ต้องยอมเสีย
ครับผมก็สั่งมาอยู่
ใส่สองชั้นเลยออสโมโคสอ่ะ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องเสียดายฮะถ้าเสียดายคุณจะได้ไม้สวยหรอก
ครับ
ไม้คุณไม่สวยหรอกถ้าคุณเสียดายจะใส่ปุ๋ยออสโมโคส
ครับ ครับ
ใส่ไปเลย
อืมผมก็เอาไปเนี่ยก็จะเอาไปใส่นี่แหละครับ
สองชั้น ตรงระข้างล่างแล้วก็ข้างบน
อืมครับ
ชั้นที่สอง
แล้วฝั่งนู้นจะเป็นตอนกิ่งเหรอครับคง
อันนี้เป็นไม้ที่ผมทีแรกว่าจะแบบคือมันเป็นไม้เก่าทิ้งๆแล้วก็เลยตัดเอาไปตัดทำราก
อ๋อ
ก็ไหนรอดก็รอดอันไหนไม่รอดก็ทิ้ง
ไม่รอดก็ทิ้งเลยใช่ไหมฮะ
ครับก็
ครับ
เดี๋ยวพอได้ที่พอเริ่มโตก็ถอนออกมาแล้วก็ทำรากแล้วก็เปลี่ยนใส่กระถาง8 นิ้ว
ครับ
ครับต่อ
อ๋อครับ
คือไม้มันแบบไม่มีเวลาทำก็ต้องถอนมาปกติ มันเหมือนจะทิ้งแล้วแหละ
ครับได้ความรู้เยอะเลยมาวันนี้เพราะวันนั้นผมมาแล้วไม่เจอไงครับ
แต่
ครับว่าออกไปข้างนอก
ก็ลองทำดูถ้าเราชอบมันก็สนุกดี
ครับ ครับ
ชอบก็สนุกดีฮะแต่ถ้าใจเราไม่รัก
<laughs> ครับ
ก็ไม่สนุกหรอกแต่ก็
ก็ตอนเย็นเลิกงานไปก็
ครับ
ไปดูต้นไม้ไปอะไรกว่าจะได้นอนก็ 4-5 ทุ่มทุกวัน
ครับ ก็ใจเย็นๆก็
ครับ
คือเราก็แบบถ้าจะซื้อก็ถ้าแนะนำเนาะซื้อที่เป็นแม่พันธุ์
ครับ ครับ
ซื้อเป็นแม่พันธุ์แล้วก็ค่อยๆทำไป
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไม่ใช่พ่อค้าพาณิชย์ชัดเจนก็เราก็ทำแบบใจรักไปก่อน
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวมีผลผลิตเราก็ค่อยแบ่งขายแต่ถ้าเราเป็นพ่อค้าพาณิชย์
ครับ ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อย
ถ้าเราเป็นพ่อค้าพาณิชย์ก็คือเราก็ซื้อไปขายเลย
ๆครับ
แต่อย่างนี้ก็คือเราเป็นพ่อค้าเต็มตัวครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราเป็นพ่อค้าแบบว่าตอนนี้กึ่งๆก็เลี้ยงด้วยพอมีแบ่งไปแล้วก็ขาย
ครับผม ครับ อ๋อครับ
นั่นแหละครับก็จริงๆโปรไฟล์สำคัญนะถ้าเราจะสร้างโปรไฟล์ตัวเองดีๆเพื่อที่จะให้คนรู้จักและเชื่อมั่นในตัวเรา
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องใจเย็นๆบางทีขายก็
ครับ ใช้เวลาหลายปีอ่ะ
ไม่แนะนำให้ถ่ายรูปในสวนแล้วไปโพสต์ขายเดี๋ยวมันจะมีดราม่าเยอะ
ครับ ครับ ครับผมใช่
ดราม่ามันโจมตีเยอะ
ใช่ครับ
ครับ กระแสมัน
ครับแต่ถ้าผมมาถ่ายผมมาถามนี่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
<laughs> เสีย ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหรอกสบายตามสบายไม่มีปัญหานะครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ
สมมติว่าเราอยากจะได้ความรู้ที่ว่า
แต่ถ้าเราไปโพสต์ขายเนี่ยผมก็ไม่แนะนำเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าบางทีสิ่งที่เราโพสต์ไปบางทีลูกค้าจะเอาแต่สุดท้าย
ครับผม ใช่ ใช่
ของไม่ตรงปก
ใช่ครับมันจะเป็นอย่างนั้น
เมื่อของไม่ตรงปก
ครับ
ซวยเลยทีนี้
สู้เอาไปเพาะเองขายเองดีกว่าอย่างนั้นมันจะดีกว่าใช่ครับใช่ครับสบายใจกว่าถ้าเป็นแบบนั้น
ครับมันสบายใจมันสบายใจ คือถ้าของไม่ตรงปกนี่โอ้โห
ครับอย่างนั้นเดี๋ยว
แย่แย่เลย
ผมเอาสองต้นนั่นแหละก่อนเนาะเดี๋ยววันหลังผมมาเอาอีก
ครับครับได้ครับ ได้ฮะตามสบายครับ
นะครับผมก็
ครับ มีอะไรถามได้ถามได้เลย
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับได้
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ